สาธุ
สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิ
วันที่ 28 มกราคม 2567 เวลา 17 นาฬิกา ผมหนึ่งบดินทร์ได้มีโอกาสเข้าร่วมพิธีเจริญพระพุทธมนต์ถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา 6 รอบ 72 พรรษา วันที่ 28 กรกฎาคม 2567 และยังเป็นการถวายพระพรชัยมงคล สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง และสมเด็จพระนางเจ้า พระบรมราชินี ตลอดจนพระบรมวงศานุวงศ์ ประจำเดือนมกราคม 2567 ณ วัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร อำเภอเมืองน่าน จังหวัดน่าน นับเป็นโอกาสอันมงคลยิ่งสำหรับผมหนึ่งบดินทร์และทีมงาน ในการเดินทางไปปฏิบัติงานเพื่อสืบสานและประชาสัมพันธ์ประวัติศาสตร์ รวมทั้งเชิดชูพระเกียรติบูรพกษัตริย์ทุกๆพระองค์ และวีรชนผู้กล้าทั้งหลาย ที่ร่วมกันเสียสละปกป้องผืนแผ่นดินไทย ไว้ให้ลูกหลานได้อยู่ได้กินอย่างมีความสุขอุดมสมบูรณ์จวบจนทุกวันนี้
จังหวัด วัดที่อยู่นะครับ
โดยภายในงานมีนายชัยณรงค์วงศ์ใหญ่ ผู้ว่าราชการจังหวัดน่าน เป็นประธานฝ่ายฆราวาสนำศาลทหาร ตำรวจ หัวหน้าส่วนราชการ พุทธศาสนิกชน และประชาชนทุกหมู่เหล่า ประกอบพิธีเจริญพระพุทธมนต์เฉลิมพระเกียรติ ถวายพระพรชัยมงคล พร้อมกับคณะสงฆ์ในจังหวัดน่าน ซึ่งนำโดยพระราชศาสนาภิบาล เจ้าคณะจังหวัดน่าน โดยบรรยากาศเป็นไปด้วยความอบอุ่น ผู้คนเนืองแน่นพระอุโบสถ และบริเวณรอบๆวัดพระธาตุช้างค้ำวรวิหาร
ว่าเราสวดร่วม1ชั่วโมงเลยนะครับ เพราะฉะนั้นอยากให้ทุกคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้แล้วก็ดูบรรยากาศทั้งหมดที่ผ่านมาได้รับบุญกุศลนี้ด้วยกัน เป็นบุญกุศลใหญ่เหลือเกินครับ และถ้าท่านใดที่เป็นทุกข์นะครับ ไม่ว่าไม่สบายใจเรื่องอะไรก็ตาม ท่านใดที่เป็นสุขอยู่แล้วนะครับ ก็ดี ก็ขอให้ท่านนั้นที่เป็นทุกข์พ้นจากทุกข์ ท่านที่เป็นสุขก็ขอให้มีความสุขยิ่งๆขึ้นไป ขอให้ทุกคนอนุโมทนาสาธุด้วยกันนะครับ ทุกคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้เลยนะ สาธุสาธุพิมพ์เลยนะครับ สาธุสาธุทุกคนก็ได้บุญเช่นเดียวกันครับ สาธุครับ
สาธุ